สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาสอนการทำสีเนื้อสีครีมครีมนะคะ อย่างแรกนะคะ เรากดไปตรงที่ค้นหาแมปนะ ก็พิมพ์ไปเลยนะคะว่า เออ ไฟ Friday นะ พิมพ์ไปว่า Friday นี่สามารถพิมพ์ตามได้เลยนะ นี่มันจะเป็นแมปแบบนี้นะคะ ก็กดเข้าไป กด play นะคะ ก็เล่นนั่นแหละ เข้าไปรอสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วมัน อ่ะ แล้วทีนี้ เราก็ต้องรอมันโหลดก่อนนะคะ อ่ะ พอพอมันโหลดเสร็จปุ๊บใช่ไหมอ่ะ ขอไปค่ะ พอดีกล้องแหลก ให้เรากดไปตรงนี้เลยนะคะ นี่ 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 นี่นะคะ กดไปเลยอ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดไปตรงร่างกาย มันก็จะเป็นสี กดคำว่าร่างกายค่ะ ก็เลื่อนสุด
ทำอะไรอ่ะ
แล้วมันก็จะมีคำแบบนี้นะคะ ก็กดไป นี่นะคะ เราก็จะเจอแบบนี้นะคะ
สิบปอกกูก็บอกว่าจะทำลูกโป่งกบ
สีนี้ก็กด แล้วก็กด ใช้ แล้วก็กดตกลงนะคะ กดใช้นะคะ แล้วก็กดตกลงนะคะ
เย่ไม่งั้นกูก็จะไม่ทำให้
แล้วก็กดกากบาท แล้วก็กด
จริงกูก็จะไม่ทำให้
ออกเลยนะคะ
อยากได้ไหม ลูกโป่งกบหน่อยไม่ไม่โชว์
นะคะ เสร็จแล้วก็กดไปตรงด่าน Brookhaven เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะ นี่นะคะ สรุปได้นะคะทุกคนนี่ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเนื้อๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถไป แต่งตามใจชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลองแต่งนะคะ
อืม
เราจะลองแต่งตัวเลยนะคะ
เฮ้ย
เราจะลองแต่งให้ดูหนึ่งอย่างนะคะ
มานี่หมอน
อ่า เดี๋ยวเราจะลอง
อยาก
ลองนะคะเผื่อมันถ้าไม่ได้เราจะได้แก้ไขเลยนะ อ่ะ นี่นะคะได้นะคะนี่ ได้เหมือนเดิมเลยนะ เฮ้ได้เหมือนเดิมเลยอันนี้ นี่นะคะได้เหมือนเดิมเลย แล้วตาต่อไปเราจะมา เราจะมา แจกชื่อเพื่อจะ แอดมาเป็นเพื่อนนะคะใครที่อยากแอดมาเป็นเพื่อนก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ เดี๋ยวตาต่อไปเราจะมาแจกชื่อนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ครบถึง หนึ่งพัน ด้วยนะ